ยาคุมฉุกเฉินกับยาคุม ยี่สิบแปด เม็ด แบบไหนปลอดภัยกว่ากันหรือ
โอเคครับเป็นคำถามแล้วนะฮะ แต่ละอย่างจะมีข้อดีคนละอย่างน้องๆก็ต้องฟังแบบนี้นะครับฟังแบบไม่ต้องมีอคติใดๆทั้งสิ้นยาคุมกำเนิดที่เป็นยี่สิบแปดเม็ดหรือบางทีก็ยี่สิบเอ็ดเม็ดเหมือนกันแหละนะยี่สิบเอ็ดเม็ดจะเป็นยาอีกเจ็ดเม็ดเขาจะเป็น แป้งเพื่อให้นับคำนวณได้ยาคุมกำเนิดชนิดที่เป็นแผงๆยี่สิบแปดเม็ดในแต่ละเม็ดจะมีปริมาณฮอร์โมนเพศหญิงต่ำๆฟังดีนะต่ำๆเท่าๆกัน ข้อดีมันคืออะไรเมื่อมีต่ำๆเท่าๆกันก็กินได้นานไหม นานเพราะปริมาณฮอร์โมนต่ำๆเรื่องที่สองเวลามีปริมาณฮอร์โมนต่ำประจำเดือนที่มาก็จะน้อยลงดีไหมลูก ก็ปวดท้องประจำเดือน น้อยลงมีฮอร์โมนต่ำๆหุ่นก็ไม่เสียจริงไหม งั้นข้อดีตรงนั้น และข้อดีที่มากกว่าของยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดเม็ดรวมก็คือ ตัวเขาเนี่ยที่หนึ่งยับยั้งการตกไข่ สองถ้าไข่มันยังตกอยู่เยื่อบุโพรงมดลูกมันก็บางมีตัวอ่อนผสมก็ฝังไม่ได้ ข้อที่สามที่ดีกว่านั้นก็คือทำให้มูกปากมดลูกข้นตัวอสุจิก็ผ่านไม่ได้เรียกว่า triple action ส่วนยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฉุกเฉินนั้นออกแบบมาสำหรับฉุกเฉินจริงๆ ก็คือไม่ได้มีการเตรียมตัวมาก่อนแล้วก็รับประทานนะครับก็ถึงออกว่าเดือนหนึ่งอย่ากินเกินสองเม็ดเพราะในแต่ละเม็ดจะมีปริมาณฮอร์โมนค่อนข้างที่จะสูงเพื่อทำให้ถ้ามีปฏิสนธิแล้ว สิ่งแวดล้อมจะไม่เหมาะสมที่เจริญเติบโต นะครับนั้นที่ได้ไปก็คือปริมาณฮอร์โมนที่สูง แต่มีประโยชน์ตรงไหนมีประโยชน์ตรงที่ไม่ได้ตั้งใจมันเผลอไปนะก็รีบวิ่งไปซื้อกินซะอันนั้นก็มีประโยชน์ แต่ถ้าใครที่มีกิจกรรมสม่ำเสมอแล้วแนะนำว่าให้กินชนิดเป็นประจำจะผิวสวยกว่าปวดท้องเมนน้อยกว่าปลอดภัยกว่านะจ๊ะ